สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาประมวลเล่มที่สามที่หนูได้อ่านนะคะ ก็คือเรื่องของ เอ่อ ดินแดนมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลนะคะ จากเนื้อเรื่องที่อ่านเนี่ย เข้าใจง่ายมากๆเลย เพราะว่าอาจารย์ได้แปลงสถานการณ์จริงนะคะ ให้อยู่ในรูปแบบของนิทานหรือประมาณแบบ เอ่อ ใช้ เป็นนิทานในการเหมือนกับเล่าเรื่องให้เราฟังแล้วมันจำง่าย เรารู้สึกว่าอ่านไปมันสนุก มันเหมือนกับ อยากรู้ว่า เออ มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เนื้อเรื่องที่หนูรู้สึกว่ามันตรงกับ ครูและศิษย์มากๆนะคะ เพราะว่า ปลาเฒ่าเนี่ย อ่า ครูปลาเฒ่าเนี่ย เปรียบเสมือนอาจารย์ แล้วเราเหมือนกับ เราที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยก็เหมือนกับลูกปลาตัวน้อยๆนะคะ อาจารย์เนี่ยมีความวิเศษในตัวก็คือ อาจารย์มีความเป็นครูที่เชี่ยวชาญ แล้วเราเนี่ยก็เรียนครู ซึ่ง จะทำยังไงให้เรารู้สึกว่า เราเนี่ยจะออกไปเป็นครูที่ดีได้ อาจารย์ก็เลย อยากจะถ่ายทอดวิธีต่างๆ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยให้กับเราเพื่อที่จะไปใช้ให้กับเด็กรุ่นอื่นๆ ให้กับเด็ก อ่า ทำให้การเรียนรู้ของ ที่เราสอนเนี่ยมันไม่น่าเบื่อ สิ่งที่อาจารย์ได้ ให้ ความรู้ใน ใน ในหนังสือนี้เล่มนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ เป็นการที่อาจารย์เนี่ยได้เทรนลูกศิษย์ เทรนจนสุดความสามารถ ถ้าเด็กปิดใจ ก็ ไม่สามารถที่จะนำ เอ่อ สิ่งที่อาจารย์จะถ่ายทอดเนี่ยเข้าไป เข้าไปได้นะคะ ทำให้ มันยากต่อการที่จะปรับเปลี่ยนเรานะคะ อยู่ในโลกใหม่ๆ ต้องค้นหา เอ่อ วิธีการสอนที่มันไม่ซ้ำๆเดิมๆ วิธีการสอนแบบ เดิมก็คือเป็นการบรรยาย เป็นการนั่งฟัง เด็กจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็แล้วแต่เด็ก แต่อาจารย์อยากจะปรับเปลี่ยนตรงนั้น ก็คือเป็นการสอนที่ อ่า ใช้รูปแบบ เอ็ม ที Model ในการ เอ่อ ถ่ายทอดนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยนำรูปแบบ เอ็ม ที Model เนี่ยไปใช้กับเด็ก แล้วจะเกิดความสนุก จากที่หนูเคยเรียนผ่านมาของอาจารย์นะคะ ก็คือแบบ เอ่อ อาจารย์สนุกมาก ไม่เบื่อ เราใช้ความรู้สึก ในการ ใช้ความรู้สึกในการเรียนรู้ มากกว่า เอ่อ ใช้ความรู้สึกนำความรู้ เมื่อเรารู้สึกชอบ เราก็จะแบบ ได้รับความรู้นั้นเต็มๆนะคะ ในเนื้อหานิทานนะคะ อาจารย์ก็ได้บอกว่า อาจารย์น่ะ ครูปาน่ะ มีพลังวิเศษ แต่ไม่สามารถที่จะบันดาลให้เด็กเนี่ยสำเร็จได้ นอกจากเด็กอะจะฝึกฝน จะ จะ จะอยากรู้เอง จะอยากเรียนเอง จะ อาจารย์มีหน้าที่แค่บิ้วให้เรา บิ้วตะล่อมให้ ให้เราเปิดใจ ไม่ ไม่ให้เราแบบ ไม่เอา ไม่เอา ประมาณนี้นะคะ ถ้า จากเนื้อ เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือ ถ้า ถ้าเราสร้างกำแพงให้กับตัวเองอะ เราจะไม่ได้รับอะไรเลย สิ่งที่อาจารย์พยายามถ่ายทอด นั่นคือประสบการณ์ มัน คือในสิ่งที่เราจะไปสอนใน ในการพบเจอในอนาคตเนี่ย มัน มันโหดร้ายมากกว่า เทียบกับมหาสมุทร ก็คือบนโลกมนุษย์น่ะ มันโหดร้ายมากกว่าในมหาสมุทรในท้องทะเลแห่งนี้ อาจารย์จึงพยายามเทรนเราในห้องเรียนเนี่ย ให้ ให้แบบเชี่ยวชาญก่อนที่จะออก ไปสู่โลกกว้างจริงๆ ในคลาสเบาหวิวนะคะ อาจจะมีเด็กเนี่ยส่ง ส่งเมลมาในวันหยุดราชการนะคะ ซึ่งส่งมาหาอาจารย์ ซึ่งในไลน์กลุ่มนั้นเนี่ยมีอาจารย์ถึงสี่ท่านนะคะ เขาส่งมาว่า เอ่อ สองทับหกสี่ สอบไปหรือยังคะ ซึ่งมัน มันไม่ใช่ที่ มันไม่ใช่คำพูดที่ จะสื่อสารกับอาจารย์ คือเราเป็นครูเราเรียนครูเนี่ย เราต้องมี ทักษะพื้นฐานเลยก็คือการพูด การพูดยังไงให้คนอื่นเอ็นดูเรารักเรา คำพูดของคนเป็นครูเนี่ยสำคัญมากๆ เราจะต้องมีคำติดปากเลยก็คือ คำขึ้นต้นก็คือคำว่าขอบคุณ เอ๊ะ คำขึ้นต้นก็คือ คำว่าสวัสดี และคำลงท้ายก็คือคำว่าขอบคุณนั่นเอง อ่า แล้วก็ อาจารย์ก็ได้ใช้ ภาษาที่การสื่อสารที่สร้างสรรค์ เพื่อที่จะให้เขาปรับปรุงตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงในคลาส ผิวหางนะคะ คลาสผิวหางเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็ได้ บอกว่า อ่า การเป็นการส่งข้อความหาผู้ใหญ่เนี่ยเราต้อง ดูบุคคล ดูโอกาส ดูสถานการณ์ด้วย อ่า นะคะ แล้วก็พอเราออกไปสู่โลกกว้างเนี่ย คนอื่นจะได้ไม่มาว่าไม่มาตำหนิเรานะคะ อืม เอ่อ แล้วก็ ถ้าคนอื่น ถ้าเราเนี่ยใช้คำพูดห้วนๆสั้นๆ คนอื่นอาจจะตำหนิถึงอาจารย์ หรือว่าตำหนิถึงพ่อแม่ที่ เอ่อ ว่าเลี้ยงดูบ่มเพาะมายังไง ไม่มีการให้เกียรติผู้ใหญ่เลย ไม่มีการ ไม่มีการให้เกียรติเลยนะคะ ก็คือ สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึงคุณธรรมในตัวของเราก็คือ การให้เกียรติผู้อื่นนั่นเองนะคะ อาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่างของเพื่อนที่ใช้ การสื่อสารที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ การสื่อสารที่ อืม ดีกว่าคนแรกนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ อืม การที่ การที่เราเนี่ยนะคะ ออกไป ฝึกประสบการณ์แล้วเนี่ย เราออกไปอยู่กับคนอื่น ซึ่งไม่ใช่กับอาจารย์ละ เราออกไปอยู่กับคนอื่นนะคะ เราควรที่จะ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก ก็คือ ไม่แสดงอาการ ไม่แสดง กิริยาที่ไม่พึงประสงค์ให้กับคนอื่นได้เห็น หรือ แสดงสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราเนี่ยออกมา เพราะว่า คนอื่นไม่ ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเราอะ โดนอะไรมาบ้าง แต่เขาจะรับรู้ได้ตอนที่เราแสดงกิริยาที่ไม่พึงประสงค์ออกมา ทำให้เราเนี่ยดูแย่ดูไม่ดีเลย และทำให้เราเนี่ย อ่า มันบ่งบอกว่า เออ อาจารย์หรือคน คนที่บ่มเพาะเขาบ่มเพาะมายังไง นะคะ เราเนี่ยควรที่จะ เป็นครูที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ อืม เหมือน ในคลาสของกะ เอ่อ ในคลาสโต้คลื่นเนี่ยนะคะ ก็อาจารย์เนี่ยได้ส่งแพทเทิร์นว่า อ่า เราต้อง มีข้อมูลอะไรบ้างในการที่จะส่งไปหาอาจารย์ในทางไลน์ ก็มี นักเรียนที่พร้อม อ่า พัฒนาตนเองก็คือแก้ไขสิ่งที่ อ่า ส่งไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ส่งใหม่เป็น เป็นแบบที่อาจารย์ต้องการ แบบดีขึ้นกว่าเดิม แบบที่อาจารย์ได้บอก แต่มีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ไม่เห็นด้วย อ่า ไม่ ไม่ใช่ไม่เห็นด้วย ก็คือเขาเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อาจารย์บอกนะคะ คือ คนเป็นครูเนี่ยนะคะ จะต้อง อ่า รับฟังพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะพัฒนาตนเองนะคะ อ่า แล้วก็การเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่นนะคะ ให้เกียรติผู้อื่น ในการแชทถามอาจารย์ว่า ทำไมผมถึงได้ บี บวก มันเป็นการ มันเป็นประโยคที่ อ่ะ คาดคั้น คือมันเป็นประโยคที่มันไม่ควรที่จะตั้งคำถามว่า มันประมาณว่า ทำไม ทำไมผมถึงได้ บี บวกครับอาจารย์ คือมันเป็นคำถามที่ คาดคั้นอาจารย์ไม่ให้เกียรติ ดูห้วนๆ ไม่ให้เกียรติ นะคะ สิ่งที่ เอ่อ อาจารย์เนี่ยได้สอนคำพูดที่ สื่อสารอย่างสร้างสรรค์เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากคำว่า ทำไมเนี่ยเป็น ขอทราบ อ่า ผมขอทราบว่า ทำไมผมถึงได้ บี บวกครับ มันจะทำให้บทสนทนา ทำให้การ อ่า ข้อความนั้นน่ะลื่นหู ทำให้ข้อความนั้นน่ะดูละมุนมากขึ้น ไม่เป็นคำถามที่คาดคั้น ไม่ให้เกียรติจนเกินไป อ่า ทำให้เราเนี่ยนะคะ ดูเป็นเด็กที่น่ารักขึ้น ไม่ ไม่ มันดูไม่ก้าวร้าวอะค่ะ โอเค ในคลาสใหม่นะคะ ก็คือ เอ่อ ทุกครั้งที่อาจารย์ให้งานเนี่ย เหมือนกับตอนนี้เราอะทำงาน อาจารย์ให้งานเนี่ย อาจารย์จะกำหนดวันที่ห้ามเกินวันนี้นะ ห้ามเกินวันนี้นะ ห้ามเกินวันนั้นนะ หรือ คือเราต้องทำให้อยู่ภายใน ภายในในสิ่งที่อาจารย์กำหนด ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราได้รับรู้แล้ว อาจารย์ได้บอกกันทุกคนทั่วหน้าแล้วว่า อ่ะ สมมติว่าอย่างคลิปนี้ก็คือ ก่อนวันที่สามธันวา เราอาจารย์มีระยะเวลาให้เราทำตั้งหนึ่งอาทิตย์ ทำไมเราไม่ทำ ทำไมไป deadline ล่ะ ทำไมไปส่ง deadline พอ พอ เอ่อ อาจารย์ปิดรับ ก็หาว่า ทำไมอาจารย์ถึงแบบนั้นแบบนี้ ทั้งๆที่ความผิดตรงนี้มันเป็นความผิดของเรา แต่เราเนี่ยพยายามโยนความผิดนั้นน่ะให้อาจารย์ให้กับคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ เราเป็นครูต้องมีความรับผิดชอบสูงมากๆ ซึ่งอาจารย์คนเดียวอะ ไม่ ไม่ใช่ว่าเขาจะสอนแค่วิชาเดียว ไม่ใช่ว่าเขาจะสอนแค่คนคนเดียว แต่เขาต้องมีหน้าที่อื่นที่ต้องรับผิดชอบ มีสิ่งต่างๆหลายอย่างมากที่ต้องรับผิดชอบในชีวิต ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว เราอยากเอาตนเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เพราะ สิ่งเนี้ย มันดูเหมือนตัวเองเห็น เห็นแก่ตัว ไม่เห็น ไม่เห็นว่า เออ อาจารย์ เขาได้กำหนดเด็ดขาดแล้วว่า เออ เนี่ย วันเนี้ย ควรที่จะส่งแล้วนะ เราต้องเป็นตัวคนที่กำหนดชีวิตของเราเอง กำหนดว่า เออ เนี่ย วันนี้เราต้องทำนะ เราต้องส่งนะ เรา วางแผนชีวิตตนเองอะ ถ้าผิดพลาด ก็แค่คุยกับอาจารย์ดีๆ ไม่ เอ่อ ติดต่ออาจารย์โดยตรง ว่า อ่า เราต้อง เรามีอย่างนี้ อย่างนี้ ตรงนี้นะ ซึ่งเราคิดว่าอาจารย์เนี่ยจะรับฟังแน่นอน ในคลาสนี้นะคะก็คือ ฝากเพื่อนไปบอกอาจารย์ว่าเราไม่สะดวกใช้ Facebook ซึ่ง เป็น สิ่งที่รู้สึกว่าเราฟังแล้วอะเราก็ยังรู้สึกว่า มันไม่ให้เกียรติกันมัน ไม่มีมารยาท ประมาณนี้นะคะแล้วก็คือ มารยาทในการส่งข้อความหาอาจารย์เนี่ยเราก็ต้อง อ่าในการ หาอาจารย์เนี่ยเราก็ควรใช้ระดับภาษาที่มันเหมาะสมกับ เราควรรู้ว่าเราเนี่ยคุยกับใครอยู่ คุยในระดับสูงกว่าเราหรือ เอ่อรุ่นเดียวกับเราหรือรุ่นน้องของเรา เราควรใช้ระดับภาษาให้เหมาะสม สองก็คือมารยาทในการที่จะลาหรือมารยาทในการที่จะเอ่อเราไม่ไม่สามารถใช้ แอปพลิเคชันนี้ได้เนี่ยเราก็ควรที่จะติดต่ออาจารย์โดยตรงไปบอกเหตุผลว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้ทำไม ไม่มีอาจารย์คนไหนนะคะที่ หนูรู้สึกว่าไม่มีอาจารย์คนไหนที่ ไม่ฟังเหตุผลของนักศึกษา ทุกคนรับฟังหมดเลย สามก็คือ ในศตวรรษเนี้ย เอ่อ เราปฏิเสธแอปพลิเคชันไหนไม่ได้เลยเพราะว่ามันเราต้องเตรียมพร้อมคิดว่าเราอ่ะ เราต้องเตรียมพร้อมในการที่จะ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้เราสามารถที่จะใช้ได้ในทุกสถานการณ์เราสามารถปรับตัวได้ในทุกๆสถานการณ์ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในคลาสของ เอ่อในคลาสต่อมานะคะก็คือความมั่นใจเนี่ย มันดีนะ แต่ มันควรที่จะ อยู่ในระดับที่เป็นมิตรกับกับชีวิตของตนเองนะคะก็คือ เอ่อถ้ากับอาจารย์เนี่ยเราไม่ให้เกียรติแล้วเนี่ย แล้ว กับอาจารย์แล้วต่อไปเราออกไปฝึกสอนเนี่ยเราเรา คิดว่าเราจะให้เกียรติ อาจารย์ที่เป็นเป็นอาจารย์พี่เลี้ยงของเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ย ได้บ่มเพาะในรั้วมหาลัยเนี่ยอาจารย์ได้บ่มเพาะ เรื่องมารยาทเรื่องการให้เกียรติเนี่ยเป็นอันดับต้นๆที่พูดบ่อยมากๆบ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่า เพราะว่าในสังคมเล็กๆคือในรั้วมหาลัยเนี่ย เรายังไม่ให้เกียรติกัน แล้วในโลกที่มันกว้างขึ้นกว่านี้ ในโลกที่มันแบบ มีแต่สิ่งยั่วยวนใจหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราพร้อมที่จะระเบิดตลอดเวลาเนี่ยเราจะทนได้หรือเปล่ากับสิ่งเหล่านั้นเราควรที่จะมีความให้เกียรติกัน เอ่อ ไม่ปล่อยผ่านพฤติกรรมที่ไม่ดี อาจารย์เนี่ยจะไม่ปล่อยผ่าน แล้วก็จะใช้การสื่อสารที่มันสร้างสรรค์กับนักศึกษาเสมอๆเลย เพราะว่า save ความรู้สึกของนักศึกษา แต่ส่วนใหญ่นักศึกษาไม่ค่อยที่จะแบบ เอ่อ save คำพูดที่ต้องคุยกับอาจารย์ ไม่ค่อยที่จะ save ความรู้สึกของอาจารย์ เท่า เท่าที่ควรนะคะ เอ่อ การที่เรามั่นใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้ามันมั่นใจจนเกินไปจนขาดความพอดี มันก็เป็นพิษต่อเราเอง และก็อาจจะเป็นพิษต่อสิ่งรอบข้างเราด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาในคลาส เอ่อ ต่อไปนะคะ ก็คือรุ่น มีรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งก็คือ อ่า นัดอาจารย์ในเวลา ในเวลาหนึ่ง แต่ผอ.เนี่ยได้เลื่อนเวลาไปเป็น สิบโมงครึ่ง ได้ อ่า พี่คนนั้นเนี่ยก็ได้ส่งแชทมาหาอาจารย์ แล้วก็เป็นคำพูดที่ดีนะคะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ ก็คือเขาเนี่ยควรที่จะปรับคำพูด อ่า เป็นการให้เกียรติอาจารย์มากขึ้น ปรับคำพูดที่ เอ่อ จากเดิมเนี่ยก็คือ เกรงว่าอาจารย์ เกรงว่าอาจารย์จะรอนานค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปรับคำพูดให้นุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ดูแบบเหมาะสม ก็คือเป็น เป็นบอกว่า อ่ะ เรา หนูได้แจ้งอาจารย์ไปเวลาเท่านี้ แล้วก็ผอ.เพิ่งมาเปลี่ยนเวลา อาจารย์พอที่จะสะดวกไหมคะ มันเป็นคำพูดที่นุ่มนวลเหมาะสม มันเป็นคำพูดที่ละมุน การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ อาจารย์จะเน้นย้ำพวกเราเสมอเลยกับการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ การสื่อสารในระดับที่เราต้องคุยกับคนที่มันในระดับสูงๆ จะทำให้เรารู้สึกว่า จะทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ อืม ใช้คำพูดที่สละสลวย แล้วก็ใช้คำว่าขอบคุณขอโทษจนติดปาก อันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจารย์แบบกล่าวขึ้นบ่อยๆมากๆเลยในแต่ละคลาสนะคะ ต่อไปในคลาสถัดมา มีเด็กทะเลาะวิวาท ทะเลาะกันใน ในห้องในคลาสเรียนของเด็กนักศึกษาฝึกสอนเนี่ยนะคะ เหมือน เอ่อ ผอ.เนี่ยเขาก็ เข้าข้างเด็ก แล้ว นักศึกษาฝึกสอนคนนั้นเนี่ยก็ได้โทรมาหาอาจารย์ ซึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้สอนเนี่ยก็คือเป็นการที่ การใช้ คำพูด เอ่อ การสอนผ่านเรื่องราวผ่านสตอรี่ เพราะว่าการที่เรา ไปตบไปตีเด็กมันไม่ มันไม่ใช่การ เอ่อ มันไม่ใช่การ สั่งสอนที่สร้างสรรค์ มันไม่ใช่การอบรมสั่งสอนที่สร้างสรรค์ ไม่สามารถทำให้เด็กเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมได้ แต่ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า อ่า แต่เราสามารถสอนให้เขาเนี่ย รู้สึก และตระหนักรู้ในตัวเองในตัวของเขา โดยการผ่านเรื่องราวที่สัมผัสจิตใจ เอ่อ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึก เอ่อ ให้ ซึ่งหลักการนี้เป็นการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเด็กและจิตใจของเขา ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเป็น ว่าเขาเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือความรัก แล้วก็การเป็นคนสำคัญ อย่างเช่นเราเนี่ยสอนเด็กผ่านเรื่องราว ผ่านนิทาน ผ่านอะไรก็ได้ที่ อ่า อย่างเช่น การที่เราจะสอนเด็กให้มีความกตัญญู เด็กไม่เข้าใจหรอกว่ากตัญญูคืออะไร แต่สิ่งที่เราจะสื่อสารให้มันให้เด็กเข้าใจได้เนี่ย ก็คือการที่เราอาจจะเล่าเรื่องหรือเปิดคลิปวิดีโอที่ เอ่อ สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญู ว่าอันเนี้ยคือเป็นการกตัญญูที่มัน เขาสามารถทำได้ เขาให้เขาให้เขาเห็นความสำคัญของสิ่งนั้นๆ เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ แต่ถ้าเป็นการดุการว่าการ ตบการตีมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากเด็กมีนิสัยที่ก้าวร้าวมากขึ้น การที่เรามาเป็นครูเนี่ย เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการ เอ่อ การศึกษาแบบเก่าๆ ซึ่งทำให้เราเนี่ยฝึกการเป็นครูมืออาชีพในการ อืม เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนรู้ ไม่ใช้กำลัง ไม่ใช้ ไม่เอาตัวเองเป็นหลัก เอ่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ นะคะ ก็คือเกิดขึ้นกับเด็กทุกรุ่น ทุกเจน ทุก ไม่ว่าจะเป็นการให้ การไม่ให้เกียรติอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นการ อ่า พอแบบเราหลงตัวเอง เอ่อ การหลงตัวเอง การอวด การอวดดี อวดรวย อวด มันเกิดกับนักเรียนทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะก็คือ เราเนี่ยก็ ไม่ควร การหลงตัวเองกับการภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันมีเส้นบางๆที่กั้นอยู่ก็คือ ถ้าเราภูมิใจในตัวเราเองอะเราก็ต้องภูมิใจในตัวคนอื่นด้วย ชื่นชมคนอื่นให้เป็น ไม่ ไม่เอาตัวเองเป็นหลัก ยอมรับข้อบกพร่องของคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่หนูประมวลได้จาก สิ่งที่หนูได้อ่านในหนังสือของอาจารย์ในเล่มสามนะคะ หนูขอจบการสรุปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ